สวัสดีครับ ผมมื้อนี้ก็มานำเสนอลายเปิดนะครับ เป็นลายที่ 3 แล้วนะครับ ลายเปิดก่อนที่เล่นพิณนะครับ ผมสิเล่นประกอบดนตรีให้เบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ไปนะครับ ครับ ผมก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ มาเลยซ่ากันครับ เอาโน้ตนะครับ โน้ตนะครับ พยายามเนี่ยติดแต่หัวพิณ โน้ตประมาณนี้นะครับ แคปไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใน YouTube สิบ่มีโน้ตให้นะครับ อันนี้ ในเรียนพิณสิมีนะครับ เรียนพิณง่ายนิดเดียว อาจารย์ยศสิมีนะครับ เอาโน้ตนะครับ บรรทัดแรกครับ เป็นลา โด ที โด ที โด ลา นะครับ ลา ลา โด ที โด ที โด ลา นะครับ ขยับกล้องนะครับ นี่ง่ายๆ เห็นได้ชัดเลยครับ แรกครับ ลา โด ที โด ที โด ลา บรรทัดที่ 2 ครับ โด ที ลา ซอล ลา มี 1 กับ 2 ครับ ลา โด ที โด ที โด ลา 2 โด ที ลา ซอล ลา มี 3 ครับ ฟานะครับ ฟาตัวสุดข้อเลยนะครับ ฟา มี เร โด เร มี สำหรับผู้บ่มีขั้นหม่องนี้นะครับ มันก็สิเล่นยากแน่นะครับ เป็นฟา มี เร โด เร มี เฮารวมกัน 1 2 3 ครับ ลา โด ที โด ที โด ลา โด ที ลา ซอล ลา มี ฟา มี เร โด เร มี ต่อเลยนะครับ ที่ 4 ครับ โด เร มี เร มี ซอล นะครับ เป็นโด เร มี เร มี ซอล โด เร มี เร มี ซอล โด เร มี เร มี ซอล อีกเทื่อหนึ่งครับ 1 2 3 4 นะครับ 2 เฮาก็มาย้อนมาหนึ่งใหม่นะครับ ผมเอาเป็น 5 ไปเลยนะครับ มาขึ้นอันที่ 1 ใหม่ก็เป็น โด เร มี เร มี ซอล ลา โด ที โด ที โด ลา โด ที ลา ซอล ลา มี ฟา มี เร โด ที ลา เฮาสิออกของฟา มี เร โด ที ลา นะครับ เฮาสิมา 1 2 3 ใหม่นะครับ ไป 1 2 3 4 แล้วก็มา 1 2 3 นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็มา 1 2 3 นะครับ ลา เบิ่งโน้ตดีกว่านะครับเพื่อความเข้าใจ ครับบรรทัดที่1ครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4แล้วก็ว่า1ใหม่นะครับ กลับมาอันเก่า มา2ใหม่นะครับ มาเปลี่ยนโน้ตบอกกันที่3นะครับฟ้ามีเรโดทีลานี่ครับเอาสีออกนะครับ ว่าแมนฟ้ามีเรโดเรมีบางนี่ที่เป็นฟ้ามีเรโดทีลานะครับผมจะมาเห็น มาจากโดเรมีซอนนะครับ 5นะครับ6 7ฟามีเรโดทีลาอยู่นี่ครับออกฟามีเรโดทีลานะครับ ส่งออกครับมีซอนมีเรมีโดมีเรโดลาสลาฮอดบางนี้นะครับมีซอนมีเรมีโดมีเรโดลาสลา มาจาก5 6 7ไหมนะครับ5ครับ ลาโดทีโดทีโดลา6โดทีลาซอนลามี7ฟามีเรโดทีลา8มีซอนมีเรมีโดมีเรโดลาซลาที่อยู่ประมาณนี้นะครับ เร็วเนี่ยนิดนึงนะครับ <coughs> เริ่ม1ถึง8ครับ1ครับลาโดทีโดทีโดลาโดทีลาซอนลามีอันที่2แล้วครับฟามีเรโดเรมี3แล้ว โดเรมีเรมีซอนซีนะครับตัวนี้ลาโด6 7นับก็อยากลงนะครับ เลยต่อกันไปเลยนะครับช้าๆ ประมาณนี้ครับผมติดต่อไปเลยบัดนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประกอบดนตรีกันนึงนะครับ เอาดนตรีซ่าลงจักหน่อยนะครับเพื่อความเข้าใจ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ฝึกกันนะครับ บ่เข้าใจตรงใดก็ทักมาถามกันได้นะครับ